สวยท้าแดดอย่างมั่นใจด้วย Daily Sunblock by ณัชชา Beauty ตัวนี้เลยค่ะ ทาปุ๊บเนี่ยกันแดดเป๊ะชัวร์ไม่ต้องกลัวเยิ้มนะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาช่วยป้องกันรังสี UVA UVB จากแสงแดดค่ะ และมีค่า SPF ถึง 50 PA บวกบวกบวกด้วย ช่วยปกป้องผิวหน้าของเราเนี่ยจากแสงแดดแถมคุมมันได้ยาวนานถึง 8 ชั่วโมงค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะละเอียดเกลี่ยง่ายไม่ตกร่องไม่เป็นคราบนะ หรือว่าใครกังวลนะคะว่าทาไปแล้วเนี่ยจะหน้ามันหน้าเยิ้มหน้าวอกตัวนี้หมดกังวลได้เลยค่ะ ปรับเข้ากับทุกสีผิวนะคะ และตัวนี้ยังช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำอีกต่างหากค่ะ ประทะแดดได้อย่างมั่นใจไม่ต้องกลัวผิวเสียเลยค่ะ
แค่มี Daily Sunblock by Dasha Beauty ตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะกล้าออกไปเผชิญแสงแดดและมลภาวะได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ